เออไปเลยไป
เดี๋ยวที่เซ็ตกล้องก่อน ไปเลยทุกคน ไปกันเลยทุกคนทุกคนมันเป็นสายลุงด้วยนะ
ของน้องพอเห็น ของน้องก็ไม่เห็นแล้วครับโอเคเสื้อลอย กำลังอยู่ที่สวนน้ำ Rabbit Water Park ของอยุธยานะคะ เป็นสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดในอยุธยาวันนี้สองหนุ่มจะมาเล่นสวนน้ำอยุธยา น้องไม่เล่นใช่ไหม ฮะ <laughs> อ่ะไปซื้อตั๋วเลยไปสองหนุ่มไปซื้อตั๋ว สี่คนค่ะ เด็กสอง
วันนี้มีโปรมา4 จ่าย
ค่ะ
ลูกค้าซื้อตั๋วช่อง2 ได้นะคะ
ดีมาก
ทั้งหมด 747 บาทค่ะตกคนละค่ะแล้วตกคนละ187 บาทนะคะ
187 บาท โอเคค่ะ
ราคาเด็กถ้าเกิน 80 เป็นราคาเด็ก ถ้าต่ำกว่า ถ้าเกิน 120 จะเป็นราคาผู้ใหญ่ค่ะ น้องคนนั้นสูงเกินแล้วนะคะ ราคาเด็ก น้องสูงเกิน 80 ใช่ไหมคะ
มีเด็ก
ผู้ใหญ่ให้พนักงานด้านหน้าติดให้นะคะขอบคุณค่ะ ลงมาเลยใช่ค่ะ ถ้าเกิดพี่จะเช่าชุดเช่าห่วงยางพี่ต้องติดต่อเติมเงินด้านในนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกอาหารอะไรอย่างเงี้ยพี่สามารถสแกนจ่ายได้
กล้าเล่นไหม
แต่ว่าที่วานานาวามันยาวกว่านี้มันใหญ่กว่าสวนน้ำวานานาวา สวนน้ำอยุธยา สวนน้ำอะไรไม่รู้แหละ
1,000พอป่ะ
แม่ขอแลก wallet หน่อยนี่
ไม่มี wallet ด้วยจ่ายในนี้ลูกไม่ต้อง wallet
เอาไปหาชุดเอาชุด
นี้ชาวล็อกเกอร์ น่า เข้ามาปุ๊บก็จะเห็นสไลเดอร์ไฮไลท์ของเขา ไปไหนดีครับพ่อครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ในที่ร่มทุกคนดิ พี่เอาแบบ soft ๆในที่ร่มก่อนไหม ไม่ทันเล่นทีหน้าดำหมดแล้วลูก สถานที่ก็โอเคเลยนะคะ เมื่อเทียบกับราคาที่ค่าเข้าที่ได้มาคนละ100 กว่าบาท มีสไลเดอร์ใหญ่ ๆ อยู่ประมาณนี้เลย แดดเปรี้ยงๆเรามาเที่ยงพอดี คือรอบนี้แม่บีไม่ลงนะคะ ค่าเข้า100 กว่าบาทมันแบบ <laughs> ถือว่ามันนั่งเฝ้าได้ แล้วก็คอยถ่ายรูปให้ลูกจากมุมบนบก ไม่อยากจะลงน้ำเลยเพราะเล่นสงกรานต์มาหลายวันดำปี๋หมดแล้วไปมาดูเด็กๆดีกว่าเด็กๆกับคุณพ่อเขาเล่นน้ำกันนี้โซนเด็กก็จะอยู่ในที่ร่มแบบนี้เลย ที่นั่งก็จะร่มหมดเลยนะคะ เพราะด้วยสวนน้ำเขาไม่กว้างอ่ะเขาทำหลังคาให้ได้สบายมากเลย คนนั่งรอไม่ต้องโดนแดดมาก เลยบันทึกแล้วเนี่ยคือบันทึก
ห่วงยางนี้พ่อเช่ามานะยายหายนะ มันจะเป็นเล่นน้ำวนเล่นอะไรที่ต้องใช้ห่วงยาง
ไอห่วงยางนี้เช่านะลูกที26ของเรา
แล้วก็แบกตลอดอยู่ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเราก็หาอะไรที26เดี๋ยวพ่อไปเปลี่ยนเสื้อก่อน
เล่นระบบกับน้องเขาได้
นี่เล่นตรงนี้กับน้องก่อน พี่ดีอย่าเพิ่งไปนะลูกเดี๋ยวห่วงยางให้พ่อตามเก็บ เดี๋ยวพ่อหาไม่เจอพ่อตามเก็บ น้องลงตรงนี้ก่อนครับ มาถึงครีมกันแดดไม่ทากันเลยนะลูกลงไปแล้ว อะไรนะลูก ไม่ทันแล้วเดี๋ยววนไปใหม่ไปเอาตรงนู้นเลยเร็วๆเลยครับ เดี๋ยวแม่เอาแว่นตากับหมวกให้ <laughs> ไปเยืนเกาะขอบรั้วดูเพื่อน ด้วยความลุ้น ถึงตาสี่หนุ่มแล้วครับ นานจุง มาแล้ว
เออสามคนได้
นี่ไงพ่อ
เอาไปนั่งเอาไปดี มานั่งกับน้องเลยไอ้พ่อเราอยู่ข้างบน สามเลยอ่ะผมลงมาจะเร็วนะ
ให้ตัวเล็กน่ะนั่งกลางเลยแล้วนั่งหน้าเลย
เอา เอาลงว่ามา ไปเลยครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป โอ้ยเด็กๆ โทษทีครับ ไม่ใช่มาใหม่ครับ
พี่ทีไม่เอาอันใหญ่นะถ้าน้องกลัวไม่เอานะลูก
อันนี้แหละอันเล็ก
เดี๋ยวพ่อได้ถ่ายข้างล่างให้นะ
หลับตามาพ่อเห็น
สีฟ้านั่งได้3 คนเหรอลูก ต้องใช้ห่วงด้วยเหรอ
ให้น้องนั่งกลางนะ
ให้น้องนั่งตรงกลางนะ แล้วไหนห่วงอะ น้องทานเกาะดีๆนะลูก
ใช่พ่อเลยอ่ะใช่พ่อเลย ทำหน้าชิวๆเลยนะทันนะ
ไกลมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
วันนี้ดูโค้งครับ ดูครับ อันนี้เขาเรียกปาร์ตี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ยโห
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนทานอาหารนะคะ ก็ร้านอาหารก็ไม่ค่อยเยอะมีทั่วๆไป อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำแข็งใส ตัวเอง คือมองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากลูกกระตาครับลูก
นักเก็ตไก่
แล้วก็เห็นฟันนั่นแหละพออ้าปากเห็นฟันได้ถึงได้เห็นหน้า <laughs> ดำปีครับ ของน้องพอเห็นไหมของน้องก็ไม่เห็นแล้วครับโอ้เห็นเสื้อลอยเสื้อสีชมพูกับสีเหลืองเสื้อลอยอะครับลูก ลูกต้องยิ้มครับนั่นไงเห็นแล้วว่าหน้าอยู่ตรงไหน
แล้วผมให้เนี่ยเร็วสุดเลยเนี่ย อันนี้มันเล็กแล้วมันเร็วอันนี้
อะไรอะลูกสีนะสีฟ้าใช่ปะ
นี่ อันนี้นี่
แม่ว่าหนุกอยู่นี่
แต่ว่าแม่ไม่กล้าสไลด์ไง
จะเสียวพี่ดีจะใครได้หลังลงนะ
มันก็เสียวมันมองไม่เห็น
แต่แม่ว่า
แต่ว่าผมคิดว่าหน้าลุงกับเสียวกว่า
มันเหมือนกับว่า
มันมองเห็นมันไม่มันพุ่งอย่างเงี้ย
มันเหมือนกับว่าเราจะขมำลงไปไง
เนี่ยผมอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกออกจากล่าง
ใช่
เออ
แล้วของน้องอ่ะตอนนี้ไปกับพ่อไม่กลัวพ่อว่าเกือบขึ้นถึงนู่นเลยลูก
กลัว
แล้วรู้สึกยังไงตอนนั้น
เสียว
<laughs> ร้องไหมครับ
ตอนที่ไปผมก็ว่ากันตอนที่พ่อไปผมคว่ำ
หน้าเป็นไงหน้าเป็นไง
น้องร้องหรือเนี่ย
หน้ายังไงหน้ายังไง
ร้องหรือหน้าซีด
ทำหน้าแม่เลยดูดิ
ลูกกำลังกินอยู่
แต่รอบหลังกล้าหูกล้ากินนะใช่ไหม
ต้องกรี๊ดต้องกรี๊ดต้องกรี๊ดจะได้ไม่เกร็ง
แต่ที่วันนั้นว่าสุดกว่า
เพราะไอ้นู้น
มันใหญ่มันใหญ่กว่ามันใหญ่กว่า
มันใหญ่ไงลูก ร่องรอยอารยธรรม ความดำ ไปครับกลับได้แล้วครับ
แต่น้องไม่ได้ตามขนาดนั้น
จริง
ไม่ได้ตามขนาดนั้น
จริงเหรอไม่ได้ดำขนาดนั้นต้องขนาดไหนถึงเรียกว่าดำครับลูก โอ้แม่อยากอยู่ตรงนี้นานๆจังเลยอะ เครื่องสำอางแม่หนักขนาดนั้นเลย